มาค่ะ เรามาฟังตอนจบของในซีรีส์เรื่องสาวใช้ที่รักนะคะ หรือว่ารอยแค้นคุณหนูของ EP 23-30 กันเลยค่ะ พร้อมกับ 3 ตอนพิเศษด้วยนะคะ ที่ขอบอกนะว่าแซ่บมากๆเรื่องเนี้ย ขอย้อนความเดิมตอนที่แล้วกันก่อนนะคะ และในตอนนี้พระเอกก็ได้สารภาพรักกับนางเอกด้วย เขาได้บอกนางเอกว่าเขาหลงรักนางเอกมาตลอด หลงรักตั้งแต่แรกพบ จากนั้นพวกเขาจึงเป็นของกันและกัน และช่วงเวลาเนี้ยก็เป็นช่วงเวลาที่เขามีความสุขที่สุด ส่วนอี้เจ๋อเขาก็รู้เรื่องนี้นะ แล้วเขาก็ได้แต่ช้ำใจอยู่ข้างนอก วันต่อมาพระเอกก็ได้ไปขอบคุณ Khun Nuchie ที่เธอได้ร่วมแสดงละครกับเขาว่าจะแต่งงานกับเขา ก็ในตอนนี้พระเอกได้จับตัวพ่อของ Khun Nuchie ไป เพราะเรื่องของการลักลอบขนอาวุธ เธอจึงต้องยอมทำตาม แต่ว่าใจจริงแล้วเธอก็อยากจะให้มันเป็นแบบบทละครที่เธอแสดงตลอดไป ส่วนนางเอกนางก็ได้มาถามลูกน้องของพระเอกว่าจดหมายฉบับนั้นมันเกี่ยวข้องกับอี้เจ๋อไหม เพราะว่านางเพิ่งมารู้ว่าตอนเด็กๆอี้เจ๋อกับพระเอกเคยโดนลงโทษให้คัดลอกหนังสือ แล้วลายมือของอี้เจ๋อก็สามารถเลียนแบบลายมือของพระเอกได้ด้วย แล้วนางยังได้ถามถึงเรื่องรหัสลับของตัวเลขที่นางได้มันมาจากเยี่ยนเอ๋อ แต่ลูกน้องของพระเอกก็บอกให้นางอย่าได้เข้ามายุ่ง เพราะเรื่องนี้มันอันตรายมากจริงๆ ต่อมาพระเอกกับอี้เจ๋อก็ได้มาคุยกัน ต่างฝ่ายต่างก็ทวงสิทธิ์ว่านางเอกเป็นผู้หญิงของตัวเอง ซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่มีใครยอมใครเลย แถมพระเอกยังได้ทิ้งท้ายไว้ด้วยว่า อย่าให้เขารู้นะว่าอี้เจ๋อทำร้ายนางเอกอีก ไม่อย่างนั้นเขาจะไม่เกรงใจแล้ว ต่อมานางเอกก็มาตามสืบว่าลายมือของอี้เจ๋อเหมือนกับของพระเอกจริงไหม โดยนางได้แกล้งทำเป็นว่าทำซุปมาให้กับเขา แล้วก็หลอกถามว่าอี้เจ๋อเคยเห็นตราประทับของพระเอกหรือเปล่า แต่ว่าอี้เจ๋อก็ระวังตัวมาก เขาจึงไม่หลุดพูดอะไรออกมาเลย หลังจากนั้นเมื่ออี้เจ๋อออกไปข้างนอก นางเอกก็แอบเข้ามาหาหลักฐานในห้องทำงานของเขา และนางก็เจอสมุดลับเล่มหนึ่ง นางเลยได้ลอกตัวอักษรในนั้นออกมา เพราะมันตรงกับตัวเลขที่นางเจอ แต่ว่าไม่ทันไรอี้เจ๋อก็กลับมา นางเอกเลยต้องรีบหนีไปก่อน ส่วนเมื่ออี้เจ๋อกลับเข้ามาในห้อง เขาก็ไม่เห็นพิรุธว่ามีคนแอบเข้ามาเขียนอะไรบนโต๊ะของเขา ต่อมาอี้เจ๋อจึงได้ไปถากถามพระเอกว่า เขากำลังจะจัดงานแต่งกับนางเอกในเดือนนี้ เพราะตอนนี้อี้เจ๋อยังไม่รู้ว่าพระเอกกับนางเอกร่วมมือกันแล้ว พระเอกจึงได้สั่งให้ลูกน้องของเขาเริ่มแผนการได้เลย ก็ก่อนหน้านี้เขาเอาแต่รั้งไว้ เพราะว่าเขาเห็นแก่หน้าของอี้เจ๋อ แต่ว่าตอนนี้งานแต่งของอี้เจ๋อใกล้เข้ามาแล้ว เขาจึงต้องเร่งมือ และนางเอกก็ได้มาหาเขา ตอนนี้พวกเขาทั้งสองคนเข้าใจกันอย่างมาก แถมพระเอกยังได้หยอกล้อนางด้วยว่า เดี๋ยวนี้นางชักจะเอาใหญ่แล้วนะ นางเผด็จการขึ้นทุกวัน นางเอกก็เถียงกลับว่านางก็เรียนรู้มาจากเขานั่นแหละ จากนั้นพวกเขาทั้งสองคนก็จู๋จีกันตามภาษาคนรักข้าวใหม่ปลามัน ซึ่งต่อมาเมื่อพระเอกเริ่มภารกิจ ลูกน้องของเขาเหมือนจะมีอะไรบอกเขา แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่บอก พระเอกจึงไม่ได้สนใจ ส่วนทางด้านอี้เจ๋อเขาพยายามโทรหาแม่ทัพอูคนของเขา แต่ตอนนี้เขาโทรไปก็ดูเหมือนว่าแม่ทัพอูจะไม่สนใจร่วมมือกับเขาแล้ว แม้แต่พ่อของ Khun Nuchie ก็ไม่เล่นด้วยกับเขา ก็เพราะว่าพระเอกได้วางแผนไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าไม่ให้ตระกูลจี้ช่วยเหลืออี้เจ๋ออีก ส่วนคุณนายฟางก็ได้เรียกให้นางเอกไปคุย เพราะว่าตอนนี้นางรู้แล้วว่านางเอกมีความสัมพันธ์กับลูกชายของนาง และนางกำลังให้ตระกูลฟางเสื่อมเสียชื่อเสียง นางเอกจึงเถียงไปว่าก่อนหน้านี้คุณนายฟางก็หลอกใช้ให้นางมั่นหมายกับอี้เจ๋อให้ได้ เพื่อให้พระเอกตัดใจพระเอกจะได้ไปแต่งงานกับ Khun Nuchie ก็เพราะว่าคุณนายฟางหวังในสมบัติของตระกูลจี้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วคุณนายฟางก็เถียงว่านางทำไปเพราะพระเอกด้วย เพราะว่าก่อนหน้านี้พระเอกต่างหากที่เป็นคู่หมั้นของนางเอก แต่เพราะว่าเขาเคยดูดวงว่าเขาจะถึงฆาตหากเขาแต่งงานกับนาง คุณนายฟางไม่อยากเสียลูกชายไป นางเลยพยายามกีดกันพระเอกกับนางเอก ต่อจากนั้นนางเอกจึงได้ไปหาเยี่ยนเอ๋อ เพราะว่าตอนนี้นางเอกมั่นใจแล้วว่าเยี่ยนเอ๋อแกล้งบ้า ดังนั้นแล้วนางจึงไปบอกว่านางจะไปหารหัสลับในห้องของอี้เจ๋อ และเมื่ออี้เจ๋อออกไปข้างนอกอีกครั้ง นางเอกจึงได้โอกาสลอบเข้ามาในห้องทำงานของเขา ตอนนี้นางได้เอาตัวเลขรหัสลับมาเขียนเป็นตัวอักษร และพอเขียนไปเขียนมาความจริงมันก็เปิดเผยว่ารหัสลับเนี่ยมันบอกว่าวิธีการฆ่าล้างตระกูลต่งเป็นยังไง และอี้เจ๋อก็ปรากฏตัว เขาไม่ได้ออกไปข้างนอก เขาแค่อยากจะลองใจนางเอกเท่านั้น ส่วนนางเอกก็พยายามกีดกันเขา อี้เจ๋อจึงโกรธมากที่พระเอกทำอะไรนางเอกก็ได้ แต่พอเป็นเขานางเอกกลับรังเกียจเขาทั้งที่เขาเป็นคู่หมั้นของนาง และพอนางเอกบอกว่าพระเอกไม่เหมือนอี้เจ๋อเขาแตกต่าง คำพูดเนี้ยมันก็เหมือนแทงใจเขาอย่างแรง เพราะใครๆก็มักจะพูดแบบนี้เสมอ แล้วพระเอกก็จะได้ทุกสิ่งทุกอย่างไป ตอนนี้พระเอกก็จะมาแย่งผู้หญิงของเขาอีก เขาจึงจะไม่ทนอีกต่อไปแล้ว แต่มีหรอที่นางเอกจะยอม เพราะตอนนี้นางรู้แล้วว่าอี้เจ๋อส่งคนไปฆ่าตระกูลของนาง แถมยังหลอกใช้ให้นางฆ่าพระเอกอีกด้วย นางจึงใช้มีดจะฆ่าเขา แต่ว่าอี้เจ๋อก็ทัน เขาได้พลิกเอามีดมาขู่นางเอกแทน และเขาก็ได้บังคับขืนใจนางเอก เพราะว่าเขาจะเอาทุกอย่างของพระเอกกลับมาเป็นของเขาให้ได้ ทางด้านพระเอกเขาก็ได้ไปต่างเมืองเพื่อมาสกัดแม่ทัพอูคนที่เป็นพวกของอี้เจ๋อ ตอนนี้ทั้งกำลังพลแล้วก็การเงินของอี้เจ๋อถูกพระเอกสกัดไว้หมดแล้ว ดังนั้นแล้วเขาจะไม่ฆ่าอี้เจ๋อ แต่ว่าจะให้นางเอกเลือกจัดการอี้เจ๋อแทน และลูกน้องของพระเอกก็มารายงานว่าก่อนหน้านี้ที่เขาจะบอกพระเอกก็คือ นางเอกได้หลักฐานมาชิ้นหนึ่ง แล้วนางก็ดูเหมือนจะเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงสืบเรื่องของอี้เจ๋อด้วย พระเอกได้ฟังดังนั้นก็ไม่ได้การล่ะ เขาจึงรีบกลับมาที่บ้านทันที ส่วนนางเอกนางก็สะบักสะบอมเพราะว่าถูกอี้เจ๋อบังคับขืนใจ และอี้เจ๋อก็เฉลยว่าที่เขาฆ่าตระกูลต่งเป็นเพราะว่าตระกูลต่งมีแผนที่คลังแสงอาวุธ และตระกูลต่งก็คอยสนับสนุนพระเอกด้วย ดังนั้นแล้วเขาจึงวางแผนฆ่าเพื่อดึงเอาทุกอย่างมาเป็นของเขา และหากเขาได้นางเอกเขาก็จะได้ทุกอย่างของตระกูลต่งไปด้วย และจริงๆแล้วตอนแรกเขาก็ไม่ได้ชอบนางเอกแต่พอเขาได้รู้จักนางเขาก็เริ่มหวั่นไหว แต่ไม่ว่าอย่างไรตอนนี้เขาชนะแล้วพอเขารู้แล้วว่าพระเอกจะกลับมาและเขาก็จะบอกกับพระเอกด้วยว่านางเอกได้กลายเป็นผู้หญิงของเขาอย่างเต็มภาคภูมิแล้ว พอพระเอกได้ฟังดังนั้นแล้วเขาก็ขึ้นเลยสิคะเพราะว่าตกลงแล้วนางเอกเป็นของอี้เจ๋อไปแล้วจริงๆหรอ ตอนนี้อี้เจ๋อไม่กลัวพระเอกแม้แต่น้อย เพราะว่าเขาได้ขังนางเอกไว้พร้อมกับคุณนายฟางไว้ด้วยเพื่อกันสองคนนี้ไว้เป็นตัวประกัน ต่อให้คุณนายฟางจะอธิบายว่าที่อี้เจ๋อไม่ได้เป็นนายพลเป็นเพราะว่าร่างกายของอี้เจ๋ออ่อนแอ นายท่านจึงเป็นห่วงและอยากให้อี้เจ๋อดูแลแค่ธุรกิจ แต่ว่าอี้เจ๋อก็ไม่ฟังเขาบอกว่ามันคงเป็นแค่ข้ออ้างมากกว่า ตอนนี้เขาเดินมาไกลแล้วเกินกว่าที่จะเดินกลับ เขาจึงได้สั่งให้ลูกน้องมัดตัวพระเอกไว้ พระเอกก็พยายามถามหาว่านางเอกกับแม่ของเขาอยู่ที่ไหนแต่ว่าอี้เจ๋อก็ไม่ฟังพระเอกจึงได้บอกว่าเขารู้แผนการทุกอย่างของอี้เจ๋อหมดแล้วอี้เจ๋อเป็นคนฆ่าพ่อของเขาเอง แล้วนั่นก็เป็นปู่ของอี้เจ๋อเหมือนกันนะทำไมเขาจึงได้โหดเหี้ยมฆ่าคนในตระกูลได้ลงคอ อี้เจ๋อจึงได้เฉลยไปว่าก็ตอนนั้นพ่อของพระเอกจะเปิดโปงเขาเรื่องที่เขาลักลอบขนอาวุธแล้วก็ค้าฝิ่น ในเมื่อพ่อของพระเอกไม่เคยมองเขาในสายตาเลยดังนั้นแล้วเขาจึงจัดการพ่อของพระเอกซะ แล้วส่วนที่เขาฆ่าตระกูลตงก็เป็นเพราะว่าตระกูลตงมีสมบัติแล้วก็แผนที่คลังแสง หากเขามีสองอย่างนี้แม้แต่ตำแหน่งนายพลเขาก็เป็นได้ ส่วนที่ Khun Nuchie ส่งคนมารอบฆ่านางเอกก็เป็นเพราะว่าเขาพูดจายุแยงไม่กี่ประโยค Khun Nuchie ก็ลงมือได้อย่างรวดเร็วมาก แผนการทุกอย่างล้วนเป็นเขาเป็นผู้บงการอยู่เบื้องหลัง ที่พระเอกทำอะไรกับนางเอกลับหลังเขาเขายังไม่คิดบัญชีเลย พระเอกจึงบอกว่าเขาจะยกทุกอย่างให้กับอี้เจ๋อทั้งหมดขอแค่อี้เจ๋อปล่อยตัวนางเอกกับแม่ของเขาไปซะ อี้เจ๋อถึงกับหัวเราะว่าตอนแรกเขาก็คิดว่าเขาคงเอาชนะพระเอกไม่ได้หรอกแต่พอเขามาพบว่าพระเอกมีจุดอ่อนและจุดอ่อนเนี่ยมันก็ทำให้คนอย่างพระเอกสามารถที่จะยอมสละทุกสิ่งทุกอย่างได้ และเขาก็ให้ลูกน้องนำตัวนางเอกกับคุณนายฟางมาเพื่อมาดูฉากเด็ดว่าหลานชายกำลังจะฆ่าลุงต่อหน้าทุกคนซะ โดยมีดเล่มนี้มีที่พ่อของพระเอกหวงแหนเป็นอย่างมาก ซึ่งอี้เจ๋อเองเคยขอมีดเล่มนี้ตั้งหลายครั้งแต่ว่าพ่อของพระเอกก็ไม่ยอมยกให้ แต่เขากลับมอบมันให้พระเอกได้ง่ายๆ ในเมื่อคนในบ้านเนี่ยไม่ชอบเขาเขาจึงได้เขียนจดหมายปลอมลายมือเป็นพระเอก แล้วก็เขียนว่าพระเอกจะยกกองกำลังทหารแห่งบ้านตระกูลฟางทั้งหมดให้กับเขา จากนั้นเขาก็แทงพระเอกด้วยมีดเล่มนี้แล้วเขาก็บอกว่าเขาเองเป็นคนฆ่าพ่อของพระเอก คุณนายฟางก็เพิ่งมาได้รู้ความจริงวันนี้เหมือนกันนางก็แทบจะขาดใจที่มารู้ว่าหลานชายของตระกูลฆ่าคนในบ้านได้ลงคอ จากนั้นอี้เจ๋อก็ไม่หยุดแค่นั้น เขายังได้แทงพระเอกไปอีกหลายแผล ตอนนี้นางเอกทนไม่ไหว นางจึงได้ฮึดสู้แล้วก็ต่อกรกับอี้เจ๋อ และณขณะนั้นเยี่ยนเอ๋อก็ปรากฏตัว เธอไม่ได้บ้า เธอแค่แกล้งว่าเป็นบ้าเพื่อในวันนี้เธอจะมาฆ่าอี้เจ๋อซะ แต่แล้วเธอกลับถูกอี้เจ๋อยิงเข้า ก่อนตายเธอจึงได้บอกว่านางเอกก็เหมือนกับคนในครอบครัวของเธอ ที่เหลือรอดเพียงแค่คนเดียวในโลกใบนี้ ซึ่งนางเอกก็เสียใจมากที่เยี่ยนเอ๋อได้จากไปแล้ว และณขณะที่ทุกคนได้สนใจเยี่ยนเอ๋ออยู่นั้น พระเอกก็ได้แอบใช้มีดพกตัดเชือกที่ข้อมือของตัวเอง เพราะว่าตอนนี้อี้เจ๋อกำลังจะแทงเขาอีกครั้ง เพื่อถลกหนังตรงหน้าอกที่มีตาประทับของเขา เขาช่างโหดร้ายแล้วก็ลงมือได้อย่างเหี้ยมโหดจริงๆ แต่พอเขาจะลงมือพระเอกก็ตัดเชือกหลุดพอดีทำให้ตอนนี้ทั้งเขากับพระเอกต่างก็ต่อสู้กัน และพระเอกก็เก่งมาก เขาคนเดียวต่อสู้ทหารทุกคนตรงนั้นได้ และอี้เจ๋อก็เหลือรอดเพียงแค่คนเดียว พระเอกกับอี้เจ๋อจึงได้ต่อสู้กัน และตอนที่พระเอกกำลังจะเข้าตาจน นางเอกก็นึกขึ้นได้ว่าพระเอกเคยสอนนางยิงปืน นางจึงใช้มันยิงเข้าไปที่อี้เจ๋อ ส่วนลูกน้องของพระเอกก็ได้เข้ามาช่วย พวกเขาได้เข้าไปช่วยคุณนายฟางก่อน และคุณนายฟางก็รีบบอกทุกคนว่าพระเอกกับนางเอกอยู่ที่ห้องโถง ทางด้านพระเอกกับนางเอก ในเมื่อตอนนี้นางเอกได้ยิงอี้เจ๋อไปแล้ว เขาจึงล้มลง ส่วนนางเอกนางก็รีบไปหาพระเอก พระเอกจึงได้บอกว่าตอนนี้นางเอกคือคุณนายผู้บัญชาการทหารเต็มตัวแล้ว แต่ว่านางเอกกลับกลัว เพราะว่านางเองคงไม่มีคุณสมบัตินั้นจริงๆ ในเมื่อนางเอกถูกอี้เจ๋อข่มเหง นางไม่มีหน้าเข้ามาอยู่ในตำแหน่งนี้ได้ แต่ว่าพระเอกก็ไม่สน เขาจะแต่งงานกับนาง เพราะเขาจะไม่ยอมให้นางเอกห่างเขาไปแม้แต่ก้าวเดียว ตอนนี้ทั้งคู่จึงได้แต่บอกรักกัน แล้วก็จะไม่มีใครมาพาพวกเขาได้อีก แต่ว่าตอนนั้นอี้เจ๋อยังไม่ตาย เขากำลังจะหยิบปืนขึ้นมายิงคู่นี้ซะ ณ ตอนนั้นพระเอกเห็นเข้าพอดี เขาจึงพลิกตัวกลับแล้วก็รับกระสุนแทนนาง ส่วนนางเอกเมื่อรู้เข้า นางจึงใช้ปืนของตัวเองยิงอี้เจ๋อซ้ำหลายครั้งเพื่อแก้แค้นแทนพระเอกได้สำเร็จ และแล้วพระเอกที่มีทั้งแผลเก่าแล้วก็แผลใหม่ เขาบาดเจ็บสาหัสจนเขาจะทนไม่ไหวแล้ว นางเอกก็เสียใจที่นางน่าจะเชื่อฟังคุณนายฟาง เพราะว่าตัวนางเองหากยังคบพระเอกต่อไป พระเอกก็จะถึงฆาต นางไม่ควรอยู่กับพระเอกจริงๆ ทั้งหมดเป็นความผิดของนางเอง ส่วนพระเอกเขาก็ได้สั่งเสียก่อนตายว่า แผนที่คลังแสงมาอยู่ในพู่หยกติดตัวของนางเอก จากนั้นเขาขอให้นางเอกดูแลตัวเองดีๆ เพราะว่าเขาคงไม่สามารถทำแบบนี้ได้อีกแล้ว และแล้วพระเอกก็ได้จากนางเอกไปตลอดกาล 5 ปีต่อมา ณ บ้านตระกูลฟางก็มีการซื้อขายทำธุรกิจกัน แต่ในเมื่อธุรกิจนี้ไม่มีปัญหา คุณชายหลิวจึงขอไม่ยอมรับ แต่นางเอกซึ่งขึ้นเป็นผู้บัญชาการทหารหญิงแห่งเมืองเจี้ยงเฉิง นางก็โหดเหมือนกับพระเอกไม่มีผิด นางได้ใช้คำพูดเดียวกับของพระเอกว่าทั้งเมืองเจี้ยงเฉิงมีแต่คนอยากฆ่านาง แต่คงต้องดูก่อนนะว่าเขาพูดนั้นนะมีปัญญาหรือเปล่า นี่นางถอดแบบเขามาเป๊ะจนคุณชายหลิวออกปากชมว่าไม่ควรมีเรื่องกับคนอย่างนางจริงๆ เพราะว่านางเอกใจเด็ดมากนางเอกได้ไปทำลายกองทัพแม่ทัพอูคนที่เคยร่วมมือกับอี้เจ๋อได้สำเร็จ แค่เนี้ยก็ถือว่านางเอกอะแข็งแกร่งมากกว่าพระเอกซะอีก ต่อมาเมื่อนางเอกบังเอิญเห็นว่ามีทหารใหม่เข้ามาแล้วเขาคนนี้ก็หน้าเหมือนกับพระเอกจริงๆ อารมณ์ของนางเอกก็เริ่มหวั่นไหวเพราะนางเอกก็คิดถึงเขามากเขาจากไปตั้ง5 ปีแล้วนางเองก็ยังคงรู้สึกรักแล้วก็คิดถึงเขาตลอดเวลา และเรื่องนี้ก็จบแบบบริบูรณ์ค่ะ แต่ว่ายังไม่จบแค่นั้นนะยังมีตอนพิเศษอีก3ตอนซึ่งตอนที่1ก็คือคุณชายรองคุณจะเอายังไงกับฉันคะณตอนที่ Khun Nuchie มาออดอ้อนพระเอกนางเอกก็ไม่อยากเห็นภาพสวีทหวานของพวกเขาทั้งสองคน นางเลยขอตัวออกมาก่อนเพราะว่านางจะไปหาหลักฐานการฆ่าล้างตระกูลของนางให้ได้ แต่พระเอกกลับมาเห็นเขาพอดีเขาจึงมาถามนางเอกว่านางรู้ไหมว่าผู้หญิงคนนั้นคือใคร ก็พระเอกเห็นว่านางเอกไม่เห็นจะหึงเขาเลยเขาอยากให้นางเอกหึงเขาบ้างก็เท่านั้น เขาจึงพยายามบังคับขืนใจนางเอกซึ่งตอนแรกนางเอกก็ขัดขืน แต่พอนางนึกถึงคำสั่งของเขาว่านางต้องเชื่อฟังเขาเท่านั้นห้ามปฏิเสธ ตอนนี้นางจึงปลดกระดุมเสื้อของพระเอกเองแล้วก็ยอมขอแค่พระเอกบอกมาว่านางต้องทำอะไรบ้าง ก็นางเป็นแค่สาวใช้ของเขายังไงล่ะนางจึงต้องยอมฟังคำสั่งของเขาเพียงคนเดียวเท่านั้น และตอนพิเศษ2เขายินยอมพร้อมใจที่จะเจ็บเพื่อเธอณโต๊ะอาหารของบ้านตระกูลฟาง Khun Nuchie ก็อยากจะกลั่นแกล้งนางเอกให้ขายหน้า ในเมื่อนางเอกเป็นแค่สาวใช้นางก็คงไม่รู้มารยาทบนโต๊ะอาหาร แต่ว่านางเอกกลับทำมันได้ดีจนทุกคนชม Khun Nuchie จึงไม่พอใจแล้วก็ไม่เลิกลานางบอกว่านางจะกินปูที่นางเอกต้องแกะด้วยมือเท่านั้น พระเอกจึงได้ปกป้องว่ามือของนางเอกบาดเจ็บอยู่คงไม่สามารถแกะให้เธอได้หรอก แต่ Khun Nuchie ก็ไม่หยุดแค่นั้นนะเธอยังได้แกล้งปัดน้ำแกงร้อนๆนะหกใส่มือนางเอกด้วย โชคดีที่พระเอกรู้ทันเขาจึงได้รับไว้แทน และเขาก็ใช้โอกาสเนี้ยนำตัวนางเอกออกมาจากโต๊ะอาหารแล้วก็บอกว่าสาวใช้คนนี้ของเขาอ่ะเป็นคนที่ทำแผลเก่งที่สุด และนางเอกก็มาทำแผลให้กับพระเอก นางก็ได้บ่นว่าพระเอกไม่น่าทำแบบนั้นเลยนางกลัว Khun Nuchie จะไม่พอใจ แต่ว่าพระเอกก็ไม่สนเขายังได้บอกด้วยว่านางเอกไม่เห็นจะขอบคุณเขาสักคำ นางเอกจึงได้บอกว่าที่พระเอกทำแบบนี้มีแต่จะทำให้ทุกคนเพ่งเล็งนางพระเอกจึงบอกว่าเขาเองก็อยากจะปกป้องนางเอกต่างหากแต่ในเมื่อนางเอกไม่ต้องการแล้วนางเอกต้องการใครฟางอี้เจ๋อหรอ ซึ่งตอนนี้พระเอกออกอาการหึงอย่างหนัก เพราะเขาเองอยากจะครอบครองนางเอกเพียงคนเดียวเท่านั้น และตอนพิเศษ3ตอนสุดท้ายแล้วนะคะฉันต้องการประกาศว่าคุณคือคนของฉัน ตอนนี้นางเอกกับพระเอกเข้าใจกันดีแล้วนางเอกก็บอกเขาว่านางเองก็อยากจะประกาศให้ทุกคนรู้ว่าพระเอกคือคนของนาง แต่พระเอกก็บอกว่าเขาจะไปจัดการเรื่องทุกอย่างเอง และทุกคนก็จะได้รู้ว่าเราทั้งสองคนคบกัน ตอนนี้พระเอกเอาแต่พร่ำบอกรักนางเอก ส่วนนางเอกก็ยอมแล้วก็รักเขาเช่นกัน และนางเอกก็ได้ถามถึงเรื่องตาประทับเลือดนกพิราบของพระเอกด้วยว่ามันใช้ยังไง พระเอกจึงบอกว่าหากต้องการกำลังทหารของตระกูลฟาง จะต้องถลกหนังของเขาออกเพื่อใช้ตรานี้ นางเอกจึงบอกว่าหวังว่าพระเอกคงไม่ต้องใช้ตราประทับนี้ตลอดไปนะ และพระเอกก็ขอร้องนางเอกว่าต่อไปไม่ให้นางเอกสืบเรื่องของอี้เจ๋ออีก เพราะว่ามันอันตรายมาก ซึ่งตอนแรกนางเอกก็ไม่ยอมรับ แต่ว่าพระเอกขอร้องว่าเขาจะช่วยเรื่องนี้เองเขาสัญญา นางเอกจึงได้รับปากเขาในที่สุด และแล้วเรื่องนี้ก็จบแบบบริบูรณ์จริงๆค่ะ